สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan เพื่อนๆก็มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่โชคดี เบิ่งนกแก้วอันมากินอันถั่วแห้งน่ะค่ะ เมื่อกี้นี้สองโตบินหนีไปละ มา เอาบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เสียงเจี๊ยวจ๊าวด้วยค่ะ ถ้าเปิดประตูออกไปข้างนอกก็ได้ พ้อกันกับเอื้อยก็พามากินกาแฟค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ อยู่อัน ตูนี้บ่ไปเด้อค่ะ เว้าเรื่องนกหื้อฟัง หื้อเบิ่ง นี่ค่ะ ทางมุมนี่เห็น นี่ นี่ นี่ค่ะ เอา นี่ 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 เมื่อกี้นี้นกหลายชนิดนะคะ นกตัวน้อยมาอันจับกิ่งไม้ บ่หื้อเข้าเด้อค่ะ <laughs> มีการเว้ากันเนาะค่ะเนาะ เสียงดังเจี๊ยวจ๊าว วันนี้อีกตัวหนึ่งอันนกแก้วสีเขียวๆเนี่ยค่ะ บินมาคือกัน ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ พันตัวใหญ่ บินมาก็เสียงเจี๊ยวจ๊าว บินหนีไปละ จักหน่อยก็สิมาใหม่แล้ว เอ้ยว่า ปกติเพิ่นสิมีห้าหกโตเข้ามาเป็นกลุ่มอันนี้ กลุ่มนี้เด้อค่ะ มันมีหลายกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติแม่นบ่คะ ธรรมชาติอันทางนี้ว่างั้นเถอะปะ นำบ้านเฮาก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสิ นกแก้วนี่มันก็บ่ค่อยได้เห็นปานใด เว้นแต่เฮาน่ะเข้าไปนำมัน นำป่าเนาะค่ะเนาะ นำป่าที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้บ่หื้อยิงถิ่มซี้นี่ค่ะ ทางนี้เพิ่นบ่มีอันคนแตะบ่ได้เด้อค่ะนกนี่ ถ้าว่าน่ะ อันนั้นต้องมีขอเบอร์อนุญาต แต่ว่านกพวกนี้เพิ่นบ่ได้หื้ออันนั้นดอกค่ะ เพิ่นก็มีแต่ดูแลเนาะค่ะเนาะ แล้วอีกอย่างมันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อันบิน เวลาเพิ่นบินไป มันก็งามตาดีค่ะ เอื้อยชอบเบิ่ง ส่วนมากเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่ทางอันมุมหลังเฮือนเอื้อย ทางนี้ก็มีเด้อค่ะ มันเป็นต้นไม้ บัดนี้เธอเอ้ยแล้วไปตัด ตัดให้มันสั้นลง ก็ยังมางอยอยู่เด้อค่ะ หลายเทื่ออยู่เห็น หลังๆมานี่ก็เห็นอัน ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ กิ่งกลางอันกิ่งไม้ เว้าติดอ่างเด้อค่ะ กิ่งไม้อันเธอเอ้ยไปตัดมันจนสั้นซี้นี่ค่ะ ก็จากนั้นก็บ่ค่อยเห็น มีแต่บินผ่านแล้วก็ไปจับอยู่หม่องอื่น ห่านก็หลายเด้อค่ะ ทางพี้ ห่าน เป็ดเนาะค่ะเนาะ เป็ด ห่าน อันตัวที่มันเยอะๆเนี่ย มันเยอะอยู่เด้อค่ะ อันพวกอันกระต่งกระต่ายก็ นำหลังบ้านเอ้ยนี่ก็แล่นไปแล่นมาอยู่เด้อค่ะ กระต่าย แต่ว่าเวลาคนนั้น มันเป็นสนามหญ้าเนาะค่ะเนาะ เวลาคนเพิ่นอันบ่อยู่ก็เห็นออกมาพากันหากินว่างั้น ลางคนมาก็เอาหัวแครอทไปวางไว้หื้อ แต่ว่าคนทางนี้ส่วนมากเพิ่นบ่หื้อทำไปเลย เพราะว่ามันน่ะมาเป็นเยอะซี้นะคะ คืออันขนมปังเอาไปหว่านหื้อพวกนกพวกตัวนี้มันก็ฮ้ายเด้อค่ะ หื้อเป็นจุดว่างั้นเถอะปะ ไปหื้อซี้ซั้วบ่ได้ เพราะว่านกพิราบมาเป็นฝูงเลยค่ะเนาะ ลางเทื่อมาแล้วมันมาขี้เนาะค่ะเนาะ ขี้แล้วคนมันก็บ่ชอบ ก็มันต้องได้ทำความสะอาดใส่ค่ะ นกเพิ่นไปก็เลย เนี่ยแล้ววะ อ้าว บินไปแล้วค่ะ บินไปหนีไปแล้วบ่ได้เห็น หั่น มื้อนี้เพิ่นคือมาจับอันน้อย ปกติมาเป็นพวงเลยค่ะ เป็นอันจับกันอยู่นำหม่องเดียวกันเป็นห้าหกโตเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าหมู่บ่มานำมื้อนี้ หมู่บินหนีไปทางอื่น ก็เลยต้องบินตามเด้อค่ะ นกก็เป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ทางนี้มันเป็นอากาศเย็นนะคะนะ อากาศหนาวแล้ว ยุโรปมันอากาศเย็นนั้น อากาศหนาวเลยล่ะค่ะ ทั้งเย็นทั้งหนาวล่ะ ว่าตรงๆ ถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ กอไม้ก็เป็นกอไม้หัวโล้นค่ะ เบอไม้ร่วงเต็มแล้วค่ะ เมื่อวานเอ้ยตุ๊กตาก็กวาดหน้าบ้านมันหลาย เบอไม้มันร่วงมันหลาย มันเป็นกอไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเฮือนเอ้ยดอกค่ะ มันเป็นของทางรัฐบาลเพิ่น ตรงหัวมุมกอไม้ใหญ่ เพิ่นก็ดูแลอย่างดี แต่ว่ากิ่งก้านมันเยอะเนาะค่ะเนาะ เวลามันร่วงมันเติมมันก็พัดมา อยู่นำมันมุมมันสวนเต็มนะคะ เมื่อวานก็เลยกวาดลงขยะใบสีเขียว ทางหลังเฮือนนี่เอื้อยก็กวาดอันอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะค่ะเนาะ ไปตามฤดูกาล แต่ก็สะอาดดีค่ะ เพราะว่าเอื้อยมักให้มันดูสะอาด ถ้ามันเยอะเอื้อยก็กวาดออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ลางเทื่อออกไปข้างนอกยามมันลื่นนั่นเตอซินี่ ดอกไม้ก็บานออก ข้างหลังเอื้อยนี่ก็ยังบานหอมอยู่เด้อค่ะ เป็นดอกน้อยๆ สีขาว แต่ว่าก็บานเพิ่นอยู่ได้ทั้งหน้าหนาวว่างั้นเถอะปะ อยู่ได้ทนเลย แล้วก็ดอกสีแดงๆ ที่เห็นเป็นเนี่ยค่ะ นี่ เป็นหมาก นกบ่กินเด้อค่ะ ทีแรกเอื้อยนึกว่านกมันกิน ออกดีดี ออกจนฮอดหน้าหนาวหน้าร้อน ออกทั้งปีแล้วค่ะ ออกดอกสีขาวก็งามตา แล้วก็เป็นหมากสีแดง นึกว่านกน่ะกิน บ่กินค่ะ มาอันจับแล้วอัน บ่เห็น มีแต่นกตัวน้อยมาจับ แล้วบินหนีหมด บ่กิน ก็แสดงว่ากินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ บางอย่างก็สัตว์กินบ่ได้ก็มันก็บานของเพิ่นอยู่แบบนี้แหละค่ะ พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ คุยเรื่องอันฤดูกาลของทางอันเมืองหนาวทางยุโรปว่างั้นเถอะปะ คุยเรื่องดินฟ้าอากาศเนาะค่ะเนาะ สบายใจแม่นบ่คะ สำหรับเอื้อยตุ๊กตา บ่ต้องไปเว้าแต่ละเผอแม่นบ่ เพราะมันบ่มีเรื่องเตอไปเฮอเว้าค่ะ เอื้อยเว้าตรงๆ เอื้อยก็อยู่ของเอื้อยค่ะ กินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ อันลงคลิปกินกาแฟ เพื่อนก็มาทักแด่ บ่ทักแด่ก็บ่ว่ากันค่ะ แล้วแต่ เพราะว่าเฮาก็ทำแล้วเฮาสบายใจแม่นบ่คะ ทำแล้วก็ทุกคนก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะค่ะเนาะ ชอบกันก็ทักทายกัน บ่ชอบกันก็มื้อหน้าก็อาจสิชอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ เพราะว่าคนเฮานี่ จิตใจคนมันเปลี่ยนได้ทุกเวลาแม่นบ่คะ ก็เลยไปตามฤดูกาลเหมือนกันค่ะ <laughs> แม่นบ่ ไปตามฤดูกาลเอาเด้อค่ะ ลางเทื่อก็คุยให้ฟัง แวบเข้ามาในหัวสมอง เอื้อยก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นภาษาญ้อ ภาษาอันบ้านเกิด แม่นบ่ ถ้าบ่เว้าพั้น มันก็บ่ลืมดอกค่ะ เอื้อยคิดว่ามันบ่มีเผอลืม แต่ว่ามันสิ ถ้าบ่ได้เว้าเหิงก็ ที่ไป เพื่อนบางคนที่เพิ่นมาอยู่เหิงก็ เพิ่นบ่ได้เว้าเหิงมันก็เปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เว้ากัน แต่ว่าเอื้อยว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลเนาะค่ะ อยู่ก็เหลือก็ภาษาบ้านเกิดเนาะค่ะเนาะ เฮามา